สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณกันดีกว่านะคะ เรามาทำความเข้าใจสามขั้นตอนนะคะ การผสมเคมีในตัวเราลักษณะเชิงอารมณ์นิสัยพฤติกรรมต่างๆนะเขาเรียกว่าการผสมแร่ธาตุหรือผสมเคมีในตัวเราให้ตัวเราเข้ากับตัวเราให้ได้นะคะ มีรายละเอียดอย่างไร วันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงจากครูผู้เปิดมิติจิตวิญญาณนะคะ ไปรับฟังหัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณกันดีกว่าค่ะ นักปราชญ์สมัยโบราณนะคะ พยายามที่จะพบวิธีแปลงตัวตนให้อยู่ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ให้ได้มากที่สุด เช่นฝึกฝนจิตเดินออกไปวิเวกนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยต่างๆ ที่จะพยายามทวนกระแสในตัวของตนเองได้นะคะ เพื่อปรับให้เคมีแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันเกิดความเข้าใจกันนะคะ การเล่นแร่แปรธาตุเป็นศิลปะของการเปลี่ยนพลังงาน แปลงพลังงานหนึ่งไปสู่อีกพลังงานหนึ่ง และในกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบที่มีอยู่ ให้เป็นสิ่งใหม่และสูงส่งในอุดมคติ ไปได้ไกลกว่าที่มีอยู่ การเล่นแร่แปรธาตุสองประเภท การเล่นแร่แปรธาตุสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ภายนอกและภายใน หนึ่ง การเล่นแร่แปรธาตุภายนอก ได้รับการฝึกฝนโดยคนที่พยายามประสานพลังงานภายนอกเพื่อเปลี่ยนสสารให้กลายเป็นสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด นั่นคือทองคำ นอกจากตำนานที่เราได้ยินว่าเรารู้ว่าคนเหล่านี้ล้มเหลว และกลายเป็นภาพล้อเลียนของคนสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขากล่าวถึงจริงๆ คือการค้นหาความกลมกลืนของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ผ่านความเข้าใจ การไตร่ตรอง และการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง สอง การเล่นแร่แปรธาตุภายใน คือการเล่นแร่แปรธาตุของวิญญาณ ได้รับการฝึกฝนโดยปราชญ์ที่พยายามจะควบคุมตนเอง ผ่านการเดินทางของการตระหนักรู้ในตนเอง ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจและอื่นๆอีกมากมาย นักปราชญ์เหล่านี้จะชำระจิตใจภายนอกของตนให้บริสุทธิ์ และเปลี่ยนแปลงเพื่อให้บรรลุถึงรูปแบบวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุด การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณคืออะไร การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของเรา ทำให้บุคคลหลุดพ้นจากขอบเขตของรูปแบบทางเศรษฐกิจและสังคมและวัฒนธรรม ตลอดจนสังคมและยุคสมัยของพวกเขา จุดประสงค์ของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวคือการบรรลุถึงตัวตนส่วนตัวที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นอุดมคติที่สามารถสะท้อนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ในระดับสากล และสามารถระบุได้ในทุกวัฒนธรรมและทุกอารยธรรม ผลลัพธ์สุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว คือการรู้จักตัวตนที่บริสุทธิ์ของตัวเราเองโดยตรง ดังนั้นในคำที่ง่ายกว่า สามารถเกี่ยวข้องกับแนวคิดของการตระหนักรู้ในตนเอง ยกเว้นว่าด้วยการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ เป้าหมายคือเพื่อปรับโครงสร้างบุคลิกภาพของเรา และระดับต่างๆของการระบุตัวตนของเราด้วย ด้วยเหตุนี้จึงตระหนักถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของการเป็นอยู่ของเรา เช่นเดียวกับการเล่นแร่แปรธาตุภายนอก การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณเป็นศิลปะของปราชญ์และในฐานะที่เป็นแผนงานสำหรับการตระหนักรู้ในตนเอง การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณจะใช้สีและสัญลักษณ์ที่มีรายละเอียดขั้นต่างๆในการเดินทาง ต่างจากการเล่นแร่แปรธาตุภายนอก การเดินทางเป็นวิธีการเป้าหมายสุดท้าย คือการค้นหาและบรรลุความบริสุทธิ์สูงสุดที่เป็นไปได้ในตัวเรา และปล่อยให้โชคชะตาที่ดีที่สุดของเราปรากฏต่อหน้าเรา ขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงการเล่นแร่แปรธาตุ ในที่นี้แก้หมายถึงการแยกย่อย และการแยกองค์ประกอบที่มีองค์ประกอบต่างกัน เป็นการอ้างถึงการสร้างองค์ประกอบที่แยกจากกันอยู่ในรูปแบบใหม่และสูงกว่า นั่นก็คือการแยกธาตุทั้งสี่ออกจากกัน รวมถึงการรู้จักธาตุลำดับห้านั่นก็คือวิญญาณ ดังนั้นความคิดโบราณในการเปลี่ยนองค์ประกอบอื่นๆ ให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ จึงทำหน้าที่เป็นอุปมาสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ในการเล่นแร่แปรธาตุ ทุกขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายลักษณะพื้นฐานต่างๆของตัวละครที่ขัดขวาง การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่ฝังแน่นและสูงส่งของเรา ดังนั้นการแก้หมายถึงการพัฒนาความสามารถของเราในการรับรู้ลักษณะนิสัย ทัศนคติและพฤติกรรมที่จำกัดของเราอย่างชัดเจน ขั้นตอนต่างๆจะนำเราไปสู่กระบวนการสวมมัน แยกย้ายกันไป แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่เป็นองค์รวมใหม่ ซึ่งเป็นรูปแบบที่บริสุทธิ์กว่าของเรา การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณมีสามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การเผา ในการเล่นแร่แปรธาตุนี่คือการสลายตัวด้วยความร้อน เมื่อสลายตัวในการเล่นแร่แปรธาตุทางวิญญาณ เป็นกระบวนการที่ค่อยๆทำลายอัตราของเรา โดยปกติการเกิดจากความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราประสบในชีวิต แนวคิดก็คือเราประกอบด้วยอัตตาและแก่นสาร และเราต้องนำอัตตามาไว้ข้างหน้า และละลายมันออกไป ปล่อยให้แก่นแท้ของเราโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ สอง การละลาย ในการเล่นแร่แปรธาตุ การละลายคือการละลาย เป็นกระบวนการที่ตัวละลายคิดว่าเกลือ ละลายในตัวละลาย นึกถึงน้ำ นี่คือระยะการละลายของอัตตา ซึ่งเราต้องรับผิดชอบต่อการรับรู้ของเราเกี่ยวกับเรา และการคาดการณ์ที่ตามมา ซึ่งช่วยให้เราเติบโตได้ในขั้นตอนนี้ ผู้ปฏิบัติจะย้ายจากระยะจิตสำนึกของเหยื่อ โทษผู้อื่นสำหรับการต่อสู้และปัญหาของเรา ไปสู่การรับรู้ถึงความไม่พอใจของเราเอง สาม การแยกจากกัน ในที่สุดจะต้องแยกสิ่งบริสุทธิ์ออกจากส่วนที่เหลือ ในการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ การแยกจากกันหมายถึงการแยกความคิดชุดหนึ่งและอารมณ์ที่เกี่ยวข้องออกจากความคิดอื่นๆอย่างแท้จริง ตัวอย่างเช่น การให้อภัยจะกลายเป็นจริง ก็ต่อเมื่อเรารับรู้ถึงอารมณ์ด้านลบที่เรามีต่ออีกฝ่ายหนึ่ง แล้วจึงให้อภัยอย่างแท้จริง ในโลกที่ใช้เทคโนโลยีที่ผิวหนังมีเวลาเป็นมิลลิวินาที เราแยกตัวเองออกจากจิตวิญญาณและการเรียกร้องที่แท้จริงของเรา ความไม่สมดุลนี้เป็นหนึ่งในปัญหาพื้นฐานที่โลกสมัยใหม่ของเราเผชิญอยู่ และการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ เป็นส่วนหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาสำหรับการเดินทางอันยาวนานของการปลุกพลังในตัวเรา หนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจและก็หาความหมายของแร่ธาตุในตัวเราอีกชิ้นส่วนหนึ่งนั่นก็คือการรู้จักตัวรู้ตัวมรรคนะคะ หรือว่าเทวดาประจำตัว หรือตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเรา ตัวนี้ก็อีกเป็นหนึ่งเคมีที่เราจะสามารถนำมาผสมให้เคมีธาตุอื่นๆในตัวเราสามารถที่จะผสมผสานกันเป็นหนึ่งเดียว หากการดำรงอยู่ของร่างกายมนุษย์ เราไม่เคยรู้จักตัวเองเลย ในแง่ของ body นะคะ ที่เป็นส่วนของร่างกาย ส่วนของใจ และก็ส่วนของจิต เราจะไม่มีทางผสมเคมีเหล่านี้ได้ เมื่อเราผสมเคมีเหล่านี้ให้เข้ากันไม่ได้ ในระหว่างที่วิญญาณเป็นมนุษย์อยู่ มันก็ยากเหลือเกินค่ะ ที่เราจะทำการแตกสลายวิญญาณทุกชนิดกลับคืนสู่ต้นธาตุในตัวของตัวเราเอง ดังนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ อย่าลืมกดติดตามครูจะผลิตคลิปดีๆออกมา เป็นแนวทางในการศึกษาศิลปะของการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณอีกนะคะ วันนี้อย่าลืมผสมแร่ธาตุในตัวเราให้เข้ากัน ความคิดจิตใจจิตวิญญาณ คุณขาดส่วนใดไป หาส่วนนั้นให้เจอ ก่อนที่เราจะบอกว่าเราจะลาแล้วสู่การกลับสู่ดินแดนอันเป็นสุญญตา เราผสมธาตุดังกล่าวในตัวเราได้หรือยัง เคมีบางชนิดในตัวเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย หัวใจไปอีกอย่าง ความคิดไปอีกอย่าง จิตวิญญาณไม่รู้จักด้วยซ้ำไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ และครูจะเข้ามานำผลิตคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ฟังอีกค่ะ